นี่ทุกคนแขกรับเชิญชะโงกหน้านี่กล้อง
สวัสดีครับ
ทริปหนุ่มโสดแล้วกัน แล้วก็มาเที่ยวกัน
มีครอบครัว
ใช
ก็เลย่ยังไม่ได้ครอบครอง
ใช่
เซ็ปต์รถคันนี้คืออะไร Big Easy Fun เดาเข้ามาเหรอ
ไอ้ผมผมผมดูมาไว้เช็คระยะเนี่ย ภายใน ห้า ปี สองหมื่นแปดพัน นิด นิด ๆ ราคาเนี่ยหนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ผมได้กุญแจ Nissan Serena C ยี่สิบเจ็ด มาก็คิดว่าวันนี้เราน่าจะออกไปเที่ยวกันนะ แต่ว่าไปคนเดียวเนี่ยมันอาจจะเหงา เดี๋ยวผมเนี่ยโทรชวนพี่ๆน้องๆสื่อที่สนิทสนิทเนี่ยไปร่วมทริปกับเราดีกว่านะ ด้วย Nissan Serena C ยี่สิบเจ็ด คันนี้นะครับ ก็ถือโอกาสตรงนี้นะมาเล่าประสบการณ์การใช้งานเจ้า C ยี่สิบเจ็ด ให้เพื่อนๆได้รับชมไปด้วยแล้วกัน แล้วก็หลักๆทริปนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆเนี่ยไปเที่ยวนะ ก็คิดว่าน่าจะไปไม่ใกล้ไม่ไกลนะ สักเขาใหญ่กำลังดี ส่วนใครจะมาเป็น guest นะครับ ใครที่จะมาร่วมจอยทริปกับเราก็รอติดตามชมกันครับ นี่ทุกคนแขกรับเชิญของผมนี่คันเรานะครับ พี่เบิร์ตตระกูลจาก mass autocar พี่เบิร์ตชะโงกหน้าด้วยชะโงกหน้านี่กล้อง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่
สวัสดีครับ
ไงผมได้ Nissan Serena มา แต่ตัวนี้มันเป็น S Hybrid นะพี่เบิร์ตมันยังเป็น C ยี่สิบเจ็ด อยู่ แต่ว่ามันก็ได้อยู่เหมือนกัน มันเป็นรถแบบครอบครัว แต่วันนี้ผมยังไม่มีครอบครัวพี่เบิร์ตถือว่าเป็นครอบครัวผมแล้วกันนะ
อ๋อ ยังไม่มีครอบครัว
ใช
ก็เลย่ยังไม่ได้ครอบครอง
ใช่ ทริปหนุ่มโสดแล้วกัน แล้วก็มาเที่ยวกันโดยใช้ Serena S-Hybrid คันนี้นะก็ชิลๆวันนี้เดี๋ยวผมพาพี่เบิร์ตไปพูลวิลล่าดีกว่า ไปปาร์ตี้ แล้วก็เดี๋ยว
ผู้ชายอะไรผู้ชายรวมกันไปพูลวิลล่า
อ่ะเดี๋ยวความสนุกมันอยู่ตรงนั้น ผมเตรียมของเตรียมอะไรมาแล้ว กีตงกีตาร์เนี่ยเดี๋ยวเราเราไปบรรเลงกัน เราไปปิ้งย่างกัน แล้วก็เล่นนงเล่นน้ำกันอ่าวันนี้รถเซน่ามันก็เป็นรถแบบใช้เดินทางท่องเที่ยวอยู่แล้ว ก็เลยเอามาใช้ให้มันแบบตอบโจทย์สักหน่อย
ครับ
อ่ะพี่เบิร์ตนั่งแถวสองพี่เบิร์ตเป็นไง
ภาพรวมทั้งรถเลยนะ
อ่า
คือรถอย่างเงี้ยคือ interior ข้างในอ่ะมันอาจจะไม่ได้หรูหราหรอก
อืม อ่าโบราณนะอ่าถามผมก็ดูโบราณอยู่อ่ะ
แต่ว่า จุดที่ทำให้มันนั่งสบายคือช่วงล่าง
อ่า
ช่วงล่างมันต้องนิ่งก่อนใช่ไหม
อ่า
คือคำว่านิ่งไม่ได้หมายความว่าแบบโอ้โหไม่โยนเลยนะไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าภาพรวมอ่ะเวลาจังหวะที่มันทิ้งลงถนนน่ะเวลามัน
ย้วยโยนอ่าอ่า อืม
bump อ่ะมันจะ bump แบบจากบนลงล่าง
อืม อืม
อาการที่มันจะส่ายซ้ายขวามันจะน้อยหน่อย
อ่า
เอออันเนี้ยก็คือจุดอยู่ในจุดที่แบบรับได้ถ้าใครอยากได้ firm เหมือนนี้โอเคโช้คสปริงคุณคุณเพิ่มเติมได้หมดแหละ
อืม
แต่ถ้าเกิดเดิมๆเน้น comfort หน่อยช่วงล่างไม่ตึงตังมากเวลาแบบเจอฝาท่อคอสะพานในเมืองเนาะโอเคถือว่าผ่านเลยเพราะว่า
อืม
ตัวเนี้ยในญี่ปุ่นเนาะหรือว่าอย่างอินโดอ่ะถนนเขาก็ไม่ได้ดีนะอย่างอินโดอ่ะเขาก็ใช้กันเพราะตัวนี้มันนำเข้าจากอินโดไง
อืม
แล้วก็เรื่องของเบาะ
อืม
พี่ว่ามันก็แบบไม่ไม่แย่แต่ไม่ถึงขั้นแบบว่านั่งแล้วนุ่มสบายเพราะว่ามันเป็นเบาะผ้าแต่ว่าข้อดีคือดูแลรักษาง่ายใช่ไหมล่ะ
อืม อ่าใช่
แล้วก็ไม่อมความร้อน
อ่า
แล้วก็ support หลังเนี่ยพอประมาณ
อ่า
คือจะมีส่วนเว้าส่วนโค้งอ่ะให้มันแบบรองรับสรีระเราหน่อย
อืม
แต่จะไม่ถึงขั้นแบบโอ้โหนั่งแล้วจมลงไปเหมือนโซฟาอะไรเงี้ยนะคือมันก็เพียงพอต่อการแบบว่าเป็นรถขนของได้
อืม
แล้วก็มีผู้สูงอายุใช่ไหมที่แบบว่าไม่ต้องการ
อืม
step ก้าวที่มันสูงจนเกินไป
อ่าใช่ใช่ใช่
แต่จุดเด่นคืออย่างนี้พอเราบอกนั่งแถวสองอ่ะมันมีรถไม่กี่รุ่นหรอกในตลาดเมืองไทยนะที่ไซส์แบบนี้
อืม
คล่องตัวในเมืองเดินทางออกต่างจังหวัดได้
อืม
แล้วเป็นประตูสไลด์ในราคาเนี้ยไม่เกินล้านห้า
อ่า อ่า ใช่
ใช่ไหมมัน
มีรุ่นเดียวใช่พี่
มันหนึ่งสี่หกเก้าอ่ะ
ใช่ใช่
ฉะนั้นเวลาไปจอดที่แคบที่ที่แบบรถจอดชิดๆเลยอ่ะก็คืออย่างเงี้ยมันจะแบบขึ้นลงสะดวก
อ่า ใช่
แล้วตัวพื้นอ่ะมันสามารถไปติดตั้งเป็นเบาะสำหรับเบาะเบาะสุขภาพอ่ะหรือว่าคนที่เขามีสุขภาพร่างกายไม่ดีเป็นผู้สูงอายุอย่างเงี้ย
อืม อืม
จริงๆมันยกออกได้แล้วมาติดตั้งตัวนั้นได้
อื
นี่ยังไม่รวมว่าเซเลน่าที่มันเจ๋งไงวะฝาท้ายอ่ะ
ม อ่า
ที่มันเปิดเฉพาะด้านบน
ใช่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 
อันนี้คือจุดเด่นนะ
ใช่ ต้องบอกว่าเนี่ย ครั้งแรกของผมเลยนะ ผมยังไม่เคยขับทั้ง
โอ้โห
ซี ยี่สิบเจ็ด ซี ยี่สิบแปด อะไรนะเมื่อกี้บัมเมื่อกี้บัม
จังหวะวางตัวก็ดีนะมันไม่ได้แบบ
โอเคโอเค คือคนฝั่งผมอะผู้ขับอะรู้สึกน้อยอยู่แล้ว
อ่าของพี่จะรู้สึกเยอะกว่าแต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แบบดี
อ่า อ่ะ ก็ feel ขับก็ต้องบอกว่ามันสุขุมนุ่มลึกพี่เบิร์ดขึ้นแบบเนียบเนียบไม่กระโชกโคกฮากก็ตามสไตล์นะรถครอบครัวแต่ว่าความเร็วหรืออะไรเงี้ยแรงจังหวะเร่งแซงอะไรเงี้ยมันก็ไว้ใจได้นะ คือตัวเนี้ยมันเป็นต้องบอกว่า ซี ยี่สิบเจ็ด อ่ะมันเป็น Mild Hybrid มันจะมีตัวมอเตอร์ลูกน้อยๆกำลังในช่วงแบบออกตัว แล้วก็ช่วยในเรื่องของไอตัวดับติดเครื่องอะไรเงี้ยให้มันประหยัดเฉยๆนะครับแต่ถามว่าเออจังหวะเร่งแซงอะไรเงี้ยถามว่าเพียงพอกับการใช้งานในชีวิตประจำวันไหมก็ต้องบอกว่าเพียงพอนะเนี่ยเนี่ยก็แซงเข้ามาอีกแล้วเป็นไงรถครอบครัวผมก็ซิ่งได้อยู่
ว่าคนที่แบบจะใช้รถยาวๆอ่ะแล้วไม่ต้องการให้มันจุกจิกมากเช่นแบตเตอรี่ไฮบริดลูกไม่ใหญ่เพราะว่ามันใช้รวมกับแบตเตอรี่สิบสองโวลต์ไงตัวเนี้ย
อืม อืม ใช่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 
ไม่มีไม่มีไม่มีแบตเตอรี่ไฮบริดแล้วกัน
คือคือผมก็ไปหาข้อมูลมาเลยนะพี่เบิร์ตเขาบอกว่าเนี่ยเช็คระยะเนี่ยภายในห้าปีหรือหนึ่งแสนกิโลเมตรเนี่ยใช้เงินทั้งหมดนะสองหมื่นแปดพันนิดนิดๆบาท
อ่าอ่าอ่า
เท่านั้นคือคือซื้อไปก็อุ่นใจได้เลยแล้วก็อย่างที่พี่เบิร์ตบอกว่าตัวนี้มันเป็นตัว Mild Hybrid อ่ะก็คือมันเออมันเหมือนรถน้ำมันก็คือไม่ต้องไป
มันก็เหมือนรถยนต์น้ำมันน่ะ ปกติ
กังวลในเรื่องของตัวไอ้แบตเตอรี่หรือระบบส่งกำลังที่มันเป็นพลังงานทางเลือกใหม่ๆอะไรทั้งหลายคือคันนี้มันก็คือซื้อมาก็คือใช้งานได้
อืมอืม
ตามปกติเลย แล้วก็เข้าศูนย์เช็คระยะ แล้วก็ราคาเนี่ยหนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นเก้าพันบาทเนี่ย แต่ตอนนี้มันมีแคมเปญพิเศษนะเพื่อนๆ แต่ว่าอันนี้ต้องไปถามกับ dealer หรือว่าโชว์รูมใกล้บ้านเองว่าเออมันมีส่วนลดมากน้อยเท่าไหร่ เพราะว่าตอนนี้ Serena ตัวที่เป็น S Hybrid ตัว ซี ยี่สิบเจ็ด คันนี้ มีรถพร้อมส่งมอบเลย เพราะว่าทุกคนน่ะก็มัวแต่จะไป e-power กัน ซึ่ง e-power ก็ถามมาให้แล้วอีกตัว ซี ยี่สิบแปด จองวันนี้เลยนะ รอรถเนี่ยประมาณ ห้า เดือนนะครับ ก็คือน่าจะได้กันช่วงปลายปี แต่ถ้ารอไม่ไหวอยากใช้รถเลย ต้องการรถครอบครัวที่ตอบโจทย์ทุกอย่างเนี่ยเหมือนกัน flexibility ความสะดวกสบายภายในเหมือนกันต่างกันที่ขุมพลังที่เป็น S Hybrid กับ e-power พละกำลังต่างกันนิดหน่อย อัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงต่างกันนิดหน่อย แล้วก็รูปลักษณ์ดีไซน์ต่างกันนิดหน่อยนะครับ คันนี้มีรถพร้อมส่งมอบเลย แล้วก็มีแคมเปญพิเศษที่ทาง dealer นะเขาจะมีส่วนลดอ่ะเพิ่มเติมให้นะครับ ซึ่งส่วนต่าง gap ราคาตรงนี้ ก็น่าจะมีร่วมๆ สามแสน กว่าบาทนะครับ ก็ไปติดต่อสอบถามที่ dealer เอาเองนะ อันนี้แอบมากระซิบนะครับ ใครอยากได้รถครอบครัวตอนนี้ ซี ยี่สิบเจ็ด อ่ะเขาก็มีรถพร้อมส่งมอบเลย ก็เป็นรถที่น่าใช้คุ้มค่าอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะได้ ใช้ สิ่งอำนวยความสะดวกของตัวรถแบบเต็มๆเลย แล้วเดี๋ยวคาบบ่ายเนี่ยเดี๋ยวกินข้าวเดี๋ยวขออนุญาตให้พี่เบิร์ดเนี่ย มาขับ อ่ะตอนนี้ก็ หลังจากที่เลี้ยงกาแฟพี่เบิร์ดไปแล้วนะ <laughs> ก็ให้พี่เบิร์ดเขาขับแล้วก็เมื่อกี้ถ่ายทำคอนเทนต์ก็นั่งพูดคุยกันแบบนี้แหละพี่เบิร์ดเขาก็ทำลงใน Mass Auto Car ด้วยอ่ะก็เผื่อใครมาดูช่องผมแล้วอยากดูว่าเฮ้ยพอพี่เบิร์ดขับเนี่ยพี่เบิร์ดเขามีความคิดเห็นอย่างไรเพราะว่าในช่วง gap อายุเนี่ยก็ก็ต่างกันความคิดเห็นก็อาจจะ เหลื่อมๆกันนิดนึงแต่ก็ นะ ก็ ใกล้ๆเคียงกันนะครับก็เป็นรถครอบครัวที่ขับก็สบายแล้วพอมานั่งตอนหลังก็ก็สบายแบบที่พี่เบิร์ดเขานั่งมาซึ่งไอตัวเบาะเนี่ยมันก็สามารถที่จะเลื่อนได้นี่นี่ผมเลื่อนเข้ามาใกล้ๆมาหากันอย่างนี้ก็ได้นะครับมันเลื่อนด้านข้างได้ใช่ไหมแล้วมันก็เลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้ปรับเอนได้สนุกตรงเนี้ยนี่เลื่อนหน้าได้เห็นไหมถอยหลังได้นะครับเลื่อนมาอย่างนี้แล้วปรับเอนนอนแบบนี้ เห็นไหมทำได้นะครับผมผมรู้แล้วว่าตำแหน่งการนั่งที่ผมชอบอ่ะคือตรงไหน
นะครับ เดี๋ยวตรงนี้แหละ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมก็จะปรับเอนสุดแล้วนะครับแน่ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ที่บอกไปว่าด้านหน้าเนี่ยก็จะมีมีเป็นเป็นเก๊ะเป็นโต๊ะของตัวเองนะครับ จริงๆเนี่ย ยกออกมาเนี่ยก็เป็นที่วางแก้วน้ำวางแก้วน้ำนี่เห็นไหมมีเขี้ยวล็อกเห็นไหมนะครับ ก็เนี่ย ผมซื้อขนมขนมขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวนั่งกินนะครับ กินกันตรงเนี้ย มีโต๊ะมีอะไรให้นะครับ แล้วก็เพิ่มความเป็นส่วนตัวได้นะครับ ก็จะมีม่าน นะมีแบบนี้แล้วก็ แอร์เนี่ยก็เป็นตู้แอร์ส่วนตัว เพราะว่าแถวสองกับแถวหนึ่งเนี่ย ตัวแอร์มันแยกโซนกันนะครับ อันนี้ผมก็ปรับอุณหภูมิของผมได้ อย่างพี่เบิร์ดเนี่ยเขาเปิด ยี่สิบห้า องศาเขาประหยัดไฟเบอร์ห้าของผมไม่ต้องของผมแช่ freeze เลย ยี่สิบ องศา นะครับ เย็นเจี๊ยบ เมื่อกี้ได้ได้คุยในในในคลิปของพี่เบิร์ดนะครับ พี่เบิร์ดเขาก็พูดมาอันนึงผมผมคิดตามบอกว่าเอ้ยมันก็เหมาะนะ อย่างที่บอกไปว่า ไอ้เจ้า Serena ตัว ซี ยี่สิบเจ็ด เนี่ยมันเป็นเครื่องยนต์เป็น Mild Hybrid ก็คือไม่ได้มีระบบมอเตอร์อะไรที่มันยุ่งยากในการดูแลรักษา แล้วก็ maintenance บอกไปแล้วว่า ห้า ปี หนึ่งแสนโลเนี่ย สองหมื่นแปดพัน บาท แต่พี่เบิร์ดบอกว่า รถรุ่นเนี้ยมันเหมาะกับการใช้งานยาวๆไปเลย ความคุ้มค่ามันอยู่ที่ใช้งานยาวๆหลักแบบ สิบ ปี ยี่สิบ ปีเป็นต้นไป เพราะว่ารถครอบครัวในสไตล์แบบเนี้ยสวยมากแล้วก็ก็ไม่ได้แบบเปลี่ยนรถกันบ่อยนะครับ วันนี้เรามีครอบครัวเราเป็นวัยรุ่นสร้างตัวมีครอบครัวมีลูกเล็กๆ วันนี้ใช้เซรีน่านะครับไปส่งลูกรับลูกที่โรงเรียน วันหนึ่งผ่านไป ยี่สิบ ปี ลูกเรียนจบ วันหนึ่ง รถคันนี้ก็ยังสามารถพาไปเที่ยวได้ ก็เปลี่ยนมาเป็นคุณลูกนะครับ มาขับเราเป็นคุณพ่อคุณแม่เราก็มานั่งตอนหลังแบบนี้ เออผมมองภาพนี้ผมผมเห็นภาพเลยนะ คือคุณซื้อไปคันหนึ่งแล้วแล้วรถคันนี้จะเป็นแบบ เพื่อน ของครอบครัวคุณไปตลอดอะตลอด ยี่สิบ ปีที่ที่ ใช้งานได้อยู่นะครับ ก็แต่นี้ต้องต้องดูแลถึงๆนะ ก็ดูแล maintenance กันไปตามระยะ
ปีนะสิบปีแบบว่าสมมติว่าวันนี้ ลูกอายุสัก คือลูกโตแบบว่าไม่สามารถนั่งรถสี่คนได้แล้วอ่ะ
อ่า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 
คนเก่งได้แล้วอ่ะ ก็คืออายุสักสิบสองขึ้นไป
อ่าอ่าแบบประถมมต้นอ่ะอ่าประมาณนั้นอ่ะ
อ่าแล้วแบบเริ่มเราเริ่มออกไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้ว
เออ
พ่อก็ซื้อรถรุ่นนี้
เออ
ใช้ไปสิบปี พอสิบปีเด็กเขาโตแล้วเขาเริ่มแบบเริ่มจบมหาลัยวัยทำงานแล้วอ่ะ
อ่า อ่าใช่ใช่
เขาไม่อยากขายรถพ่อเขาเขาเขามีภาพจำว่าสมัยเด็กๆพ่อเคยขับรถพาเขาไปเที่ยวไปโรงเรียน
ใช่ใช่
เขาอยากเก็บแล้วถ้าเกิดเก็บอ่ะ อย่างเงี้ยมันจะดูแลรักษาง่ายกว่า
เฮ้ยผมสนุกว่ะพี่เบิร์ดผมยังเลื่อนเล่นอยู่เลย <laughs> มันปรับได้เยอะว่ะ เออแล้วแบบผมอยากนั่งสบายๆผมเลื่อนมาอย่างนี้ได้เลยเหรออุ้ยเยอะอยู่นะ
ไม่เก็บ
เป็นไงเออดีว่ะอันนี้ผม ผมคิดว่าผมเป็นลูกพี่เบิร์ดแล้วกันนะผมกำลังซนอยู่ตอนนี้ เล่นได้
ร้อย แล้วก็นี่แหละมันเลื่อนง่ายไม่ได้เป็นไฟฟ้าใช่ป่ะเวลาเบิกเบาะใหม่เงี้ย
อ่า
ง่าย
เออใช่ง่ายใช่ป่ะไม่ต้องไป อ่าถ้าถ้าเป็นเบาะไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ยอันนี้เรื่องใหญ่นะสิบปียี่สิบปีผมว่าต้องมีต้องมี
เรียบร้อย มีอ่อนแรงอ่ะ
ต้องต้องมีเปลี่ยนเบาะหรือเปลี่ยนมอเตอร์เบาะอะไรนะอันนี้ไม่ต้อง นี่ไม่ต้องเลยเบาะผ้าด้วย
แล้วก็อยากได้นี่ก็บอกอยากได้เบาะหนังเพิ่มสองหมื่น
อืม
เดิมมา standard มันเบาะผ้า
อ่าเบาะผ้าพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดขับอ่าอ่าถามพี่เบิร์ดว่าพี่เบิร์ดรู้สึกยังไง ชอบไหมอ่ะพอพอได้ขับ
ว่า เออช่วงล่างมัน comfort ดิ
เนาะ
แล้วก็รถก็ไม่เทอะทะเราเคยขับกันนะรถตู้อ่ะ
เออ
รถ เอ็ม พี วี คันใหญ่อ่ะ
ใช่
บางทีมันก็ใหญ่นะ
อืม
จะเลี้ยวจะจอดเงี้ยและเนี่ยคือ
อ่า
ไซส์นี้กระจกรอบคันแบบเนี้ย
อืม
ทัศนวิสัย กระจกไอเนี่ย
อ่ะ
บานข้างเนี่ยมันใกล้ตัวเรานะมันไม่ได้ไปอยู่นู่นนะ
เออ เออเออ
คือเรามองแล้วก็จะแบบรู้สึกว่าเออมันขับไม่ยากกะไม่ยากไม่ต้องปรับตัวเยอะแล้วก็มีกล้องรอบคัน
อืม
ภาพรวมอ่ะ โอเคแล้วเวลาจะถอยเข้าถอยจอดอย่างเงี้ยแม่บ้านก็ขับได้
อืม เออใช่ใช่
คุณผู้หญิงแบบตัวไม่ใหญ่มากไม่ต้องชะเง้อชะแงอะไรเงี้ยเบาะมันปรับได้สูงเนาะ
ใช่ใช่ เสร็จรถคันนี้คืออะไร Big Easy Fun
โอ้โหแล้วคุณไปจำเข้ามาเหรอ
อ่า ไอ้ผมผมผมดูมาว่ารถรถมันจุดเด่นคืออะไรวะนะครับ big big ก็ใหญ่อะ easy ก็ง่ายนะ
อ่าอ่าอ่า
fun ก็คือสนุกอย่างเมื่อกี้ผมก็สนุกผมก็เล่นเบาะอย่างเดียวผมก็
ไอ้บ้าน
เล่นสนุกของผมแล้ว
บ้านคุณมีแมวปะ
บ้านผมไม่มีแมวบ้านผมมีหมา
อ่าหมาก็ได้
อ่า
สุนัขเงี้ยหรืออ่าแมวอย่างเงี้ยก็ได้
อ่าอ่า อ่า
บางพันธุ์ของสุนัขอ่ะ
อืม
ขนร่วงง่าย
อ่าใช่
แล้วบางทีใช้รถคันเดียว
อืม
แนะนำอย่างนี้ซื้ออย่างเงี้ย
อืม
ก็ดีครับเพราะว่าอะไร เราจะกังวลเรื่องขนถูกต้องไหม
ถูกพี่
ทีนี้ถ้าเป็นรถยนต์นั่งปกติอ่ะ คุณต้องวางกรงเขาอ่ะ หรือไม่ก็ต้องให้เขาอ่ะขึ้นมาบนเบาะ
อืม
อันนี้ถ้าคุณเป็นกรงเช่นแมวใช่ไหมครับ คุณวางข้างหลังเลย
อืม
แล้วแล้วเบาะเนี่ยคุณเพิ่มเงินสองหมื่นไปเบาะหนังซะ
อืม
จบ
อืม
ใช่ไหมส่วนที่เหลือคุณเช็ดล้างอย่างเดียวพอเพราะเรา
ใช่ ใช่ใช่ใช่
คืออย่างแมวอ่ะ ยังไงก็มีขน
อืม
บอกเลยครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการรถที่แบบเออน้องๆก็ไปด้วยด้วยได้นะครับก็อย่างนี้ก็ได้
อืม เออก็ ภาพรวมๆนะก็มาเล่าสู่กันฟังไหนๆก็เอารถมาแล้วแต่ผมบอกเลยว่าคลิปนี้ผมไม่ได้อยากมาจะรีวิวจ๋าๆถ้าคุณอยากหาสเปคหาข้อมูลอะไรคุณไปดูคลิป ก่อนหน้านี้ที่เรารีวิวกันไปได้เลยหรือไปดูช่องพี่เบิร์ดก็ได้ mass autocar ก็ได้แกรีวิวละเอียดยิบอยู่แล้วตามสไตล์แก
ไม่มี คลิปนี้ไม่ได้เห็นแล้วรถคันนั้น
เออแต่ว่าแต่ว่าครั้งเนี้ยก็คือจุดประสงค์คือ เรามาเที่ยวแต่ว่ามาในกลุ่มเพื่อนแต่ใช้คันนี้แล้วพอใช้คันนี้ปุ๊บ เพื่อนเราอ่ะมีความคิดเห็นยังไงทั้งขับทั้งนั่งแล้วตัวผมเองอ่ะทั้งขับทั้งนั่งอ่ะ ผมมีความคิดเห็นอย่างไรก็ได้เล่าไปให้ฟังหมดแล้ว ก็ที่เหลือก็เดี๋ยวจะเป็นแบบกินละ พาไปกินไปเที่ยว แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเนี่ยพาพี่เบิร์ดมาทริปเนี้ยแกจะสนุก happy ด้วยผมบอกแกเนี่ยเอากีตาร์มาด้วยนะ
พาอะไรอ่ะคุณคุณให้ผมขับเยอะกว่าคุณอีกตอนนี้
ก็ให้พี่
ยาวคุณขับนอกเมืองมา
พี่ รีวิวลึกไง ผมก็ให้พี่ซึมซับไปก่อน เดี๋ยวมันยังมีขากลับอีกไง เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมรับผิดชอบให้ขากลับอ่ะ
เฮ้ยแต่รถขับสบายนะ
เออขับสบายแต่แต่ผมเอาชุดว่ายน้ำนะเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นนี้แหละ
เฮ้ยพี่ไม่เตรียมเดี๋ยวพี่กะซื้อเซเว่นกัน
ผม เออ ผมพร้อมมากเลยคืนนี้ แต่ตอนนี้ทั้งทั้งทั้งนี้ทั้งนั้น ตอนเนี้ยเดี๋ยวผมเอาแรงก่อน เดี๋ยวคืนเนี้ยไม่ไหวแล้วคืนนี้เราต้องปาร์ตี้กันสนุกสนานแล้วก็ปิ้งย่างกันเองนะ ไปพักผ่อนนะครับ ว่าแล้วก็ไปแล้วพี่เบิร์ต
ถึงแล้วเพื่อนๆนี่ที่พักพูลวิลล่าของเรานะครับ ก็วันนี้เดินทางมากับ Nissan Serena นะก็เป็นตัว ซี ยี่สิบเจ็ด หรือว่าเป็นรุ่นแบบ S Hybrid นะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้ได้สัมผัสแบบเต็มๆนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นรถ เอ็ม พี วี ที่มีความคุ้มค่าคุ้มราคานะครับก็ทุกอย่าง feeling สมรรถนะเนี่ยก็ได้แจ้งไปหมดแล้ว แต่ที่ชอบที่สุดคือในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกภายในรถนะครับเบาะแถวสองประตูสไลด์แบบนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นรุ่นเดียวในราคาไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ล้านบาทนะที่ให้มาครบแบบนี้ แล้วก็ในเรื่องของการ maintenance นะครับระยะการเช็คประกันแรงต่างเนี่ยค่าใช้จ่ายต่ำมากๆนะ ห้า ปี สองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ก็ต้องบอกว่าเป็นรถ เอ็ม พี วี รถครอบครัวอีกหนึ่งรุ่น ถ้าใครแบบสนใจอยากได้แบบนี้ หรือว่าถ้ายังไม่มีครอบครัวจะเป็นรถที่แบบพาเพื่อนๆเที่ยวแบบเราแบบนี้นะ Nissan Serena ซี ยี่สิบเจ็ด ก็ถือว่าตอบโจทย์ตอนนี้จองเนี่ยมีรถพร้อมส่งมอบเลยนะครับ แล้วก็หลังบ้านอันนี้แอบกระซิบไปแล้วนะ มีส่วนลดพิเศษด้วยก็ไปติดต่อสอบถามที่โชว์รูมหรือว่า dealer ใกล้บ้านคุณได้เลย ทั้งนี้นั้นตอนนี้เรามาถึงที่พักจุดมุ่งหมายของเราแล้วนะครับ part ต่อไปจากนี้นะครับก็เป็นการกินเที่ยวนะครับ เล่นน้ำกับพวกเรานะครับ พี่ๆน้องๆ ก็เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศนะครับ ว่าค่ำคืนนี้เนี่ยปาร์ตี้จะสนุกขนาดไหนนะครับ ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Auto Station ให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ผม Monster ต้องขอตัวไปเล่นน้ำก่อน พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว